สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ วันนี้ Kru Sunny ขับรถไปด้วยนะคะ ทักทายทุกคนด้วยเช่นกันนะคะอ่าสวัสดีนะคะ เพจ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ ขับรถไป ก็ทักทายทุกคนไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยว มีหัวข้อนะคะที่จะมาคุยกับทุกคนค่ะนะคะว่า สวัสดีนะคะเพจ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าแล้วนะคะ มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ เพจ Kru Sunny อิงแลนด์ให้ความรู้เรื่องศิลปะการใช้ชีวิตจิตจักรวาลกฎแรงดึงดูด การทำธุรกิจออนไลน์ และก็การดูไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะมาแบ่งปัน เช่นเคยค่ะนะคะวันนี้จะมาแบ่งปันเรื่อง อย่ารอจนชั่วชีวิตนะคะ อย่ารอจนชั่วชีวิตอ่าวันนี้เราจะมา หัวข้อนะคะที่เกาะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องพลังของการอยู่คนเดียว แล้ววันนี้เนี่ย หัวข้อวันนี้ อย่ารอจนชั่วชีวิตนะคะ เดี๋ยว traffic ไปด้วยนะคะ หัวข้อวันนี้อย่ารอจนชั่วชีวิตนะคะ มันก็เกี่ยวข้องกับการที่เรา กฎแรงดึงดูดด้วยเหมือนกันนะคะ ในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ การที่เราจะชื่นชมตัวเองได้ การที่เราจะเพิ่มพลังให้ตัวเองได้นะคะ เราต้องหัดชื่นชมตัวเองนะคะ ด้วยการ self talk ค่ะนะคะอย่ารอให้คนอื่นนะคะ มาชื่นชมเรา อย่ารอให้คนอื่นมาบอกว่าเราเก่ง มาอย่าให้คนอื่น มารอให้คนอื่นมาบอกเราว่า อืม คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คุณเป็นมหาเศรษฐีได้ คุณมั่งคั่งได้นะคะ ถ้าเรา รอมันอาจจะรอไปจนชั่วชีวิตก็ได้นะคะ การที่จะรอให้คนอื่นมาบอกว่าเราดี เราเก่ง เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ฉะนั้นการ self talk เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ควรจะฝึกกันนะคะ ถ้าเราฝึกได้นะคะ แล้วก็ทำได้ มันจะเป็นผลดีแก่ตัวเราเองค่ะนะคะ ฉะนั้นการฝึกนะคะ คนที่ชาวตะวันตกนะคะ ส่วนมากเขาหันมาสนใจเรื่องนี้กันแล้วนะคะ การ self talk มันก็มีทั้งคนเชื่อ และก็คนที่ไม่เชื่อนะคะ คนที่เขาเชื่อก็เอาสิ่งนี้ไปทำนะคะ self talk มีการวิจัยแล้วนะคะว่าการ self-talk เนี่ย ถ้าเราพูดกับคนอื่นเนี่ยนะ มันจะมีผลกับคนอื่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราพูดกับตัวเอง มันจะมีผลกับเราโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ self-talk เนี่ยทุกคนทำได้ทุกคนเลยนะคะ self-talk ก็คือการพูดกับตัวเองนะคะ การพูดสิ่งดีๆกับตัวเองนะคะ ชื่นชมตัวเองไม่ได้พูดสิ่งลบๆนะคะ พลังคำพูดมีพลังมากนะคะ เราสามารถจะกำหนดชีวิตเราได้เลย เราสามารถจะกำหนดอนาคตเราได้เลย ฉะนั้นอย่ารอใคร มากำหนดชีวิตเรา ถ้าเรารอเราอาจจะรอจนชั่วชีวิตเลยนะคะ ฉะนั้นเราทำด้วยตัวของเราเอง เรา กำหนดชีวิตของเราเองด้วยพลังคำพูดนี่แหละค่ะนะคะ ฉะนั้นพลังคำพูดเนี่ยคุณออกแบบเองได้เลยนะคะ ว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหน อยากจะประสบความสำเร็จอย่างไรในชีวิต บุคคลนะคะตัวอย่างที่ ชาวตะวันตกทราบกันดีนะคะ แม้แต่คนไทยรู้จักกันดีก็น่าจะเป็นโมฮัมหมัดอาลีนะคะ เป็นนักมวยแชมป์โลกนะ เขาพูดว่า I am the greatest ตั้งแต่เขายังเนี่ยไม่ได้เป็นแชมป์โลกเลยนะคะ เขาบอกเขา great I'm the greatest เขายิ่งใหญ่ เขาเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เขาพูดกับตัวเองทุกวันนะคะ จนเขาเองเชื่อนะคะ จน เขาเรียกอะไรล่ะ subconscious mind อะนะคะ จิตใต้สำนึกอะเชื่อนะคะ แล้วก็ไปดึงดูดสถานการณ์ ดึงดูด สถานการณ์ให้เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ ถามว่าเขาเคยแพ้ไหมนะคะ โมฮัมหมัดอาลีแข่งในสังเวียน มวยนะ ก็มีแพ้มีชนะค่ะ แต่การที่เขาพูดกับตัวเองบ่อยๆนะคะว่า I am the greatest มันเป็นแรงผลักดันนะคะ ให้เขาเชื่อว่าเขา great ให้เขายิ่งใหญ่จริงๆนะ เวลาเขาทำอะไรเนี่ย มันจะมีสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนไปดึงดูดให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อเขาเชื่อจริงๆเนี่ย เขาจะนำพาตัวเองให้เป็นอย่างที่เขาพูดนะ ฉะนั้นพลัง self-talk นะ มีพลังมากค่ะ สามารถจะกำหนดอนาคต สามารถจะกำหนดชีวิตเราได้เลยนะคะ เหมือนคราวที่แล้วนะคะ คลิปก่อนๆที่ครูเคยมาแบ่งปันนะคะ บุคคลที่ถูกลอตเตอรี่นะคะ ชื่อซินเธีย สแตรทฟอร์ดนะคะ เป็นชาวอเมริกันผิวสี เขาถูกลอตเตอรี่ด้วยการที่พูด คือเขาใช้เทคนิคหลายอย่าง แต่เขาก็พูดกับตัวเองทุกวันเลยนะว่าเขาเป็นคนมั่งคั่ง I am wealthy I am happy ฉะนั้นใครอยากเนรมิต ชีวิตได้นะคะ แล้วก็กำหนดชีวิตเราเองได้ พูดกับตัวเองด้วยพลังคำพูดดีๆทุกวันค่ะนะ คุณอาจจะเริ่มด้วยว่า ฉันสวย หรือว่า I am ใช้คำว่าฉันนะคะ ฉัน หรือคำอะไรก็ได้ที่คุณอินกับมันอะ บางคนอาจจะใช้คำภาษาพ่อขุนก็ได้ กูก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณอินกับคำไหนนะคะ คำว่าฉันเนี่ยไม่ไม่ได้แสดงเพศนะคะ ไม่ได้แสดงเพศว่าเพศชายเพศหญิงนะ คำว่าฉันภาษาอังกฤษก็คือ I am นะคะ ใช้เลือกคำที่มีพลังกับคุณมากที่สุดนะคะ มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในชีวิตด้วยนะคะ เวลาคุณทำอะไรเนี่ยมันจะเกิด ความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าใครขาดความมั่นใจในชีวิตเนี่ยใช้คำนี้เลยนะ ฉันเก่งมากนะ ฉัน มี ความสามารถ ฉันพูดเก่งมาก ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนะคะ เวลาคุณพูดน่ะใส่ความรู้สึก นะ ใส่ คำที่มีพลังอะนะ ถ้าบอกว่าฉันเก่งมากนะคะ ให้มีน้ำเสียงที่เราเชื่อด้วยนะคะ แต่ใครที่ฝึกแรกๆเนี่ย อา อาจจะยังไม่ชินนะคะ อาจจะยังไม่อินกับคำนั้น แต่ให้ทำเรื่อยๆไปนะคะ ทำทุกๆวันค่ะ แล้วคุณจะเชื่อ แล้วคำพูดของคุณจะมีพลัง แล้วมันก็จะเกิด เรียกว่า คำพูดอันนั้นน่ะจะมีอารมณ์เข้าไปด้วย จะมีความรู้สึกใส่เข้าไปด้วยนะคะ ฉะนั้น อ้าว เดี๋ยวก่อน <laughs> ฉะนั้นเนี่ยการฝึกปฏิบัติเนี่ยก็ให้ใจเย็นนะคะ ให้ใจเย็นกับการฝึกปฏิบัติ แล้วก็ ให้ ให้เวลากับตัวเองนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ จะเลี้ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็ มาที่วิทยาลัยนะคะ เพราะว่า จริงๆอ่ะช่วงนี้ครูหยุดนะคะ ไม่ได้ทำงาน แต่ว่าเขาขาดคนพอดีนะคะ มาก็มาอีกวิทยาลัยหนึ่งนะคะ มาช่วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นักเรียนนะคะ เริ่มกลับมากันแล้วค่ะนะคะ ครูก็เลยอ่ะ มาก็มาดีกว่าอยู่เฉยๆนะ ก็ มาช่วยเขานะคะ เรา ได้เรียกว่ารับใช้ชาวโลกนะคะ ได้ทำงานของตัวเองด้วย แล้วก็ได้ มาทักทาย ทุกคนนะคะ สัญญาณอาจจะหายไปนะคะ ค่ะวันนี้ครูก็มาแบ่งปันสั้นๆนะคะว่า ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ การ self talk เนี่ยนะคะ เราอย่ารอให้ใครนะคะ มา ชื่นชมเรานะคะ เราชื่นชมตัวเองได้เลยค่ะนะคะว่าฉันเก่ง ฉันสวย ฉันหล่อนะ ฉันมีความมั่งคั่งนะคะฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะถ้าเรารอ ให้คนอื่น มาชื่นชมเรา คงจะรอนานนะคะ เราชื่นชมตัวเราเอง แล้วก็บอกกับตัวเองค่ะนะคะ วันนี้ครูมาแบ่งปันสั้นๆนะคะะก็ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ แล้วก็ ใครที่ ติดตาม Kru Sunny นะคะ ครูก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ก็พยายามจะอัปโหลดข้อมูลให้เยอะๆนะคะ ก็อาจจะล่าช้านิดนึงอาทิตย์นี้นะคะ แต่ก็จะพยายามอัปโหลดข้อมูลต่างๆลงใน YouTube นะคะ เรื่องเลขจักรวาล แล้วก็ใครสนใจเรื่องเลขจักรวาล กฎแรงดึงดูด ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ที่ครูทำด้วยความรักนะคะ ก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆ อยากเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนะคะ การแบ่งปันนะคะ ถ้าสามารถจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ สร้างกำลังใจให้ผู้คนได้ ครูก็มีความสุขแล้วค่ะนะคะการทำอะไรที่เรารักนะคะ มันทำให้เรามีความสุข แค่นี้ครูก็พอใจแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสั้นๆนะคะ อ่า วันนี้ก็ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนส่วนใดของโลก ขอให้มีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้มั่งคั่งร่ำรวย และขอให้นำเทคนิคนี้ไปปฏิบัติกันนะคะ self-talk การพูดกับตัวเองนะคะ ใครพูดอยู่หน้ากระจกได้ยิ่งดีนะคะ เวลาพูดให้เรามีพลังด้วยนะคะ พลังในการใส่ความรู้สึกเข้าไปนะคะ ถ้าเราบอกว่าฉันเก่งมากนะคะ ใส่ความกำลังไปเลย ฉันเก่งมาก ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันเป็นที่รักของทุกคน ผู้คนทั่วโลกรักฉัน ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก ฉันเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ฉันเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน นะ ใส่พลังเข้าไปเลยนะคะ มันเป็นโลกของเราเองนะคะ แล้วก็เราพูดกับตัวเอง หรือถ้าใครเนี่ยอยากประสบความสำเร็จ อยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง อยากพูดภาษาญี่ปุ่นเก่ง ก็ ใส่คำพูดเข้าไปเลยค่ะ ฉันพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก ฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก นะคะ ใส่ ความต้องการของคุณเข้าไปนะคะ ว่าคุณอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร และชอบอะไร คำพูดของคุณ อ่า สวัสดีค่ะ พี่ป้อม อ่า ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ เดี๋ยว Kru Sunny ก็อยากจะคุยทักทายนานๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มีภารกิจนะคะ ก็ มาช่วยงานที่วิทยาลัยนะคะ พอดีนักเรียนเปิดแล้วค่ะเอ่อเปิดภาคเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนเริ่มทยอยมา เรียกว่าใช้ชีวิตนักศึกษาที่วิทยาลัยนะคะ ครูก็มาช่วยงานนะคะ วันนี้โดนโดนเรียกตัวมาทำเขาเรียกอะไรนะ overtime โอ ที นะคะ โอ ที โอ ที อีกอีกวิทยาลัยหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะพี่ป้อมที่มาทักทายกันนะคะ เมืองไทยน้ำคงหายท่วมแล้วนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ให้หนีน้ำได้สะดวก <laughs> ปลอดภัยนะคะ อย่ามีโรคภัยเบียดเบียน วันนี้ ก็คงจะลาไปสั้น สวัสดีสั้นๆแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าเทคนิคอันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เอา self talk ไปใช้ อย่ารอ อย่ารอให้ใครมาบอกเรานะคะ ถ้ารอก็คงจะรอตลอดชีวิตนะคะ เราทำเองได้ เราสร้างเองได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในการนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ค่ะ น้ำลงแล้วค่ะครู ค่ะ ยินดีด้วยค่ะนะคะ ยินดีด้วยค่ะพี่ป้อมนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินล้าน ที่อังกฤษนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้จะมีลอตเตอรี่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ค่ะคุณพี่ป้อมนะคะ แหม เรื่องเงินล้านเนี่ยมันเป็นไปได้เลยนะที่อังกฤษเนี่ย ขอถูกสักงวดนึงเถอะ Kru Sunny หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปอนด์เนี่ย โอ้โห ซื้อเกาะได้เกาะหนึ่งเลยนะคะเนี่ยนะ ซื้อเมืองได้เมืองหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ครูจะไปฝันหวานเรื่องลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ ขออวยพรทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ แล้วก็เราเจอกันคลิปหน้านะคะพี่ป้อม ใครที่ฟังย้อนหลังเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ Kru Sunny จะเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ วันนี้จะถูก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปอนด์ค่ะ วันนี้ขอ สวัสดีทุกๆคนนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินล้านค่ะ สวัสดีค่ะ